สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวแซ่บนะครับ ซุปหน่อไม้แซ่บๆนะครับ มื้อนี้ได้แนวแกล้มเด็ดมากนะครับ นั่นก็คือ หมากลิ้นไหม้นะครับ หรือหมากลิ้นฟ้า หรือว่าลูกเพกานั่นเองนะครับ พี่น้องกัดกรุบกรุบกรุบ ผมกินแบบสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็มี ขิง มีขิงกระชายนะครับ มีหอมบัวนะครับ มี ถั่วพู แล้วก็มี โหระพา หิมะ พี่น้อง บัดทีนี้ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อครับเด้อ โอ้ย อากาศร้อนหลาย มื้อนี้ร้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตนขนาดอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ลืมผักคุณเลิศตัวละ หลังบ้าน งามคือหยัง ขมอำลำ บ่ได้ขมคักนะครับเด้อ ตามหามาโดนครับ อันนี้ก็เข้ากันดี บ่ได้กินโดนแล้วครับ ผมบ่ได้กินโดนแล้วอีหลี บ่แม่นเว้าเล่น เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเลยนะครับ มื้อวานนี่ไปเห็นอยู่ตลาดพอดี ก็เลยได้จัดมาเลย เพิ่มความเผ็ดไปอีกครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ จัดซุปหน่อไม้กินไปนำกันนี่แหละ ทางหน้าจอนี่ละเฮา แซ่บครับ บอกเลย มันต้องแกะเอาแต่แบบอ่อนๆ มันอีหลีครับ หยำมันไปโลด คิดอยากกินกุ้งเต้นอยู่ครับตอนนี้ วันหยุดกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง แล้วก็ธุระก็หลายหลาย <laughs> จักเฮ็ดอิหยังเป็นหยังแหน่ โอ้ สุดยอด แซ่บ ป๊าด กัดหมากลิ้นฟ้าไปท่อนหนึ่งแบบ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก บ่ได้กัดแบบให้หนำใจนะวะ สุดยอด เผ็ด เผ็ด อิ่มครับพี่น้อง สุดยอด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับผม หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ